ก่อนที่เราจะไปดูสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อน เริ่มจากคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะอัปเกรดได้ที่ยูโร 3 กับยูโร 4 นะครับ ซึ่งยูโรจะเป็น มาตรฐานการควบคุมการปล่อยมลพิษ ไอเสียของรถยนต์นะครับในยุโรป คันนี้จะเป็นยูโร 3 กับยูโร 4 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไป คันต่อไปเนี่ยจะได้ยูโร 6 นะครับ ก็คือสูงสุดนะตอนนี้นะ คันต่อไปนะครับก็จะเป็นยูโร 6 คันนี้ก็ด้วยนะครับยูโร 6 เหมือนกัน คันนี้ก็ยูโร 6 นะครับ VI ก็คือ 6 นะ ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นยูโร 5 แล้วก็ยูโร 6 นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นยูโร 5 แล้วก็คันสุดท้ายนะครับจะเป็นยูโร 6 ที่ผมไม่ดูเครื่องยนต์ก่อนเนี่ย เพื่อที่เราจะได้เข้าใจในส่วนของสติกเกอร์ง่ายๆนะครับ เอาตัวอย่างเป็นตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูสติกเกอร์กันนะครับ สติกเกอร์จะอยู่ตรงบาร์ แล้วก็ตรงกระจกนะครับ ตรงนี้นะ จะมีบนกับล่างนะครับ บนจะเป็นตัวเลขกับ ภาษาอังกฤษนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งซ้ายทั้งขวานะ ส่วนล่างจะเป็นป้ายนะครับ เหมือนกันซ้ายขวา เรามาเริ่มจากข้างบนกันก่อน 5 นะครับ 5 ก็คือรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ยูโร 5 นั่นเอง ก็จะมีคันเดียวนะครับ คันนี้ที่ผมใช้เป็นตัวอย่างอยู่ ถ้าใครที่ใช้เครื่องยนต์ยูโร 5 เนี่ย ก็ติดสติ๊กเกอร์นี้นะครับ 6 ก็คือ รถที่ใช้เครื่องยนต์ยูโร 6 นะครับ ซึ่งจะมี 5 รุ่น ที่เราไล่ดูกันเมื่อกี้เนาะ ต่อไป E นะครับ E เนี่ยจะเป็น มาตรฐาน ของเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เน้นการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่ง ตัวเนี้ยมันจะมี ในแค่ยูโร 1 นะครับ เครื่องยนต์ยูโร 1 แต่ว่าในเกมมันไม่มี ต่อไป EEV นะครับ EEV ก็เหมือนกับ E นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเน้นนะครับ ในส่วนของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากขึ้นนะครับ ซึ่งมาตรฐานตัวเนี้ยมันจะมีในยูโร 5 กับยูโร 6 นะครับ ถ้าใครที่ใช้เครื่องยูโร 5 กับยูโร 6 เนี่ย ก็ติดสติ๊กเกอร์นี้ได้นะครับ ต่อไป G นะครับ G ก็คือ รถที่เครื่องยนต์เงียบๆอ่ะเสียงไม่ดังนะครับ แต่ว่าจะใช้ได้ในเยอรมันนะครับ ถ้าเอาตามความเป็นจริงนะ ขับจริงๆเนี่ยจะใช้ในเยอรมันนะครับ ถ้าใครที่ เสียงเงียบๆเนี่ยแล้วขับในเยอรมันนะครับ ก็ติดสติ๊กเกอร์นี้ ต่อไป H นะครับ H ก็คือ รถบรรทุกที่ขนของหนักนะครับ ซึ่งจะใช้ในออสเตรียเท่านั้นนะ สำหรับในเกมนี้นะครับ แล้วก็ 3 ขีดนะครับ 3 ขีดก็คือ รถบรรทุกที่น้ำหนักรวมเนี่ยเกิน 3.5 ตันนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นยูโร 3 นะครับ ถ้าใครที่ใช้เครื่องยนต์ยูโร 3 เนี่ย แล้วขนของหนักเกิน 3.5 ตันก็ติดสติ๊กเกอร์นี้นะครับ ยูโร 3 ก็จะมีแค่คันเดียวนะ คันแรกนะครับ คันเริ่มต้นนั่นแหละ IV นะครับ IV ก็เหมือนกันนะครับ แต่เป็นยูโร 4 เครื่องยนต์ยูโร 4 ที่ขนของเกิน 3.5 ตันนะครับ ยูโร 4 ก็มีแค่คันเดียวเหมือนกัน คันแรกนั่นแหละ ก็คือถ้าใครที่ไม่ได้อัปเกรดเครื่องเนี่ย ก็ติดยูโร 3 นะครับ แต่ถ้าใครที่อัปเกรดเครื่องก็ติดยูโร 4 นะ มันจะมีให้อัปเกรดใช่ไหม ที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูใหม่ เนี่ยครับ ถ้ายูโร 3 เราก็ติด 3 ขีดนะครับ ถ้า ยูโร 4 เราก็ติด IV นะครับ สมมติผมอัปเกรดเป็นยูโร 4 ใช่ไหม เราก็ติดสติ๊กเกอร์ IV นะครับ IV ตัวนี้ L นะครับ L ก็เหมือนกับ G นะ ก็คือ รถที่เครื่องยนต์เงียบๆครับ ไม่ดัง แต่ว่า L จะใช้ในออสเตรียนะครับ ส่วน G จะใช้ในเยอรมัน ต่อไป S นะครับ S ก็คือ เครื่องยนต์นะครับยูโร 2 จะเป็นมาตรฐานในเครื่องยนต์ยูโร 2 แต่ว่าในเกมยังไม่มีนะครับ ส่วน U นะครับก็จะเป็นมาตรฐานเครื่องยนต์ในยูโร 1 ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ อันสุดท้ายจะเป็น V นะครับ จะเป็นมาตรฐาน การปล่อยไอเสียสำหรับรถที่ขนงานมากกว่า 3.5 ตันนั่นแหละนะครับ รถขนของหนัก แต่ว่าตัวนี้จะเป็นยูโร 5 นะครับ 3 นะครับ อันนี้ 4 แล้วก็อันนี้ 5 นะครับ 5 ก็มีแค่คันเดียวเหมือนกัน ก็คือคันนี้นะ เครื่อง V นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันข้างล่างนะครับ ข้างล่างจะเป็นป้ายนะครับ ไม่ใช่ป้ายทะเบียนนะ แต่ว่าเป็น ป้ายที่ บ่งบอกว่าเรากำลังขน ของอันตรายอะไรอยู่ 90 เนี่ยจะเป็นประเภทวัตถุอันตรายทั่วไปนะครับ 3082 จริงๆมันจะมี 3077 นะ 3077 จะเป็นของแข็งนะ พวกปุ๋ย 3082 เนี่ยจะเป็นพวกก๊าซนะครับ ในไทยก็จะเป็นพวกไวนิลนะครับ ไวนิลคลอไรด์ ถ้าใครที่ขนก๊าซเนี่ยก็ติดป้ายนี้นะครับ ไปกันต่อ 30 30 จะเป็นประเภทวัตถุไวไฟนะครับ พวกน้ำมันนั่นเอง 1202 จะเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ใครขนน้ำมันดีเซลก็ติดป้ายนี้นะครับ 1203 จะเป็นเบนซินนะครับ แต่ว่าข้างบนเป็น 33 ดีเซลเป็น 30 นะครับ เบนซินเป็น 33 ยิ่งเลขข้างหลังสูงเนี่ยแปลว่ามันจะติดไฟไวนะครับ ต่อไป 1267 1267 เป็นน้ำมันดิบนะครับ น้ำมันดิบ งานก็จะเป็นพวก oil นะ พวกเชื้อเพลิงอ่ะ เดี๋ยวผม ไปงานให้ดู เมื่อกี้นะครับเราถึง 1267 นะครับ ก็คือพวกน้ำมันดิบ พวกเชื้อเพลิงต่างๆ สองอันสุดท้ายเนี่ยนะครับ TIR ถ้า TIR เนี่ยก็คือเป็นการขนส่งระหว่างประเทศนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตู้คอนเทนเนอร์ ระหว่างประเทศก็เหมือนกับ เราขนจากประเทศไทยเนี่ยไปสปป.ลาวนะครับ ไปเมียนมาไป กัมพูชานะ ไปมาเลเซีย อะไรแบบนั้นนะครับ ก็คือขนส่งข้ามประเทศนั่นเอง นี่ก็คือในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับ ใครจะติดไม่ติดก็ อันนี้ ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าใครที่จะเล่นแบบสมจริงนะครับ พยายามอ้างอิงแบบสมจริงก็ติด อาจจะผิดผิดถูกๆบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์แก้ไขหรือว่าเสริมเพิ่มเติมได้นะครับ